ได้ดูสถานการณ์การใช้ถุงพลาสติกในภาพรวมไปแล้วนะคะ ปีใหม่นี้ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ภาครัฐดีเดย์นะคะ ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกค่ะ คือจะให้งดแจกถุงทั่วประเทศนะคะ พร้อมกับเดินหน้ามาตรการเชิงรุก รณรงค์ให้ลดการใช้พลาสติกอย่างถาวรค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดคุยถึงอนาคตการแบนพลาสติกไทยจะเป็นไปได้แค่ไหน และในมุมของภาคอุตสาหกรรมกลุ่มพลาสติกเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง เห็นด้วยกับภาครัฐไหม หรือว่ามีแนวทางในการเสนอแนะอย่างไรบ้าง เราจะพูดคุยกับคุณสุรศักดิ์เหลืองอร่ามศรีรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เห็นการรณรงค์มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ
ครับ
ทางฝั่งของภาครัฐก็บอกว่าพลาสติกมันไม่ดี มันควรจะเลิกใช้ได้แล้ว ทีนี้ในฝั่งของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อเราเห็นด้วยนะครับเราเห็นด้วยกับภาครัฐนะฮะแล้วก็เห็นด้วยกับภาคประชาสังคมว่าจริงๆเนี่ยเราใช้พลาสติกกันแบบฟุ่มเฟือยกันมานานนะครับก็ถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องมาจัดระเบียบนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเอ่อมันก็มีความละเอียดอ่อนในเรื่องของวิธีการจัดการนะครับซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือก็จะมองเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคือล่าสุดเนี่ย
ครับ
คือตอนนี้ผู้ประกอบการก็เริ่มปรับตัวไปบ้างแล้ว ทุกวันที่สี่ที่เริ่มงดแจก ลดไปได้ สี่ร้อย ล้านบาทต่อปี นี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะคะถ้าวันที่หนึ่งเนี่ยจะต้องงดแบบถาวรเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกทีละ part เลยว่ามีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วการปรับตัวจะทันไหมเดี๋ยวเชิญคุณสุรศักดิ์ด้านหลังนี้นะคะ
ครับ ครับ เอ่อผมคิดว่าเราเราคุยกันเรื่องภาพรวมของขยะทั้งหมดนะครับนะแล้วก็พลาสติกก็เป็นหนึ่งในขยะเหล่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ทำความเข้าใจว่าถ้าเราจะลดหรือเลิกการใช้พลาสติกเนี่ยแล้วมาแทนที่ด้วยวัสดุชนิดอื่นเนี่ยมันมีเรื่องที่เราควรที่จะต้องพิจารณากันมากกว่าเรื่องของขยะนะครับอย่างเช่นเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับที่ซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหรือว่ากระดาษเองก็ตามเนี่ยมันสร้างภาวะโลกร้อนมากกว่าพลาสติกหลายเท่าตัว
ค่ะ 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 คือตอนนี้เรารณรงค์ว่าต้องเลิกใช้พลาสติกแล้วก็หันมาใช้ถุงผ้าแทน ใช้กระดาษแทนแต่ไปไปมาๆเนี่ยสิ่งที่เอามาทดแทนเนี่ยกลับกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาโลกร้อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ครับ ถูกต้องฮะ
ค่ะยังไงบ้างคะ
นะครับ เพราะว่าจริงๆพลาสติกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับด้วย concept ที่ว่าเป็นวัสดุที่ซึ่งใช้วัตถุดิบน้อยนะครับใช้พลังงานน้อยแต่ว่าแข็งแรงทนทานนะครับในขณะที่กระดาษหรือหรือผ้าเนี่ยไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะกลับมาแตะตรงตรงเรื่องของ roadmap ที่ซึ่งทางกลุ่ม พี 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 นะครับก็คือ Private Public Partnership Plastic เนี่ยร่วมกับภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ
จัดเตรียมกันมานะครับ เขียนร่วมกันมาเนี่ยเรามีโรดแมพที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเป็นรถแมพที่จะนำไปสู่การลดการใช้พลาสติกอย่างจริงจัง
ถูกต้อง แล้วก็เป็นโรดแมพที่จะนำไปสู่การจัดการอย่างบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะมี สี่ หัวข้อหลักๆใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็คือเรื่องอันแรกก็คือเรื่องการพัฒนาโครงสร้างนะครับ การจัดเก็บแล้วก็คัดแยกขยะนะครับ อย่างบูรณาการ
ค่ะ
อันที่สองก็คือส่งเสริมธุรกิจรีไซเคิลเพิ่มมูลค่าของขยะพลาสติก
ค่ะ
อันที่สามนะครับให้ภาคเอกชนนะครับ เจ้าของแบรนด์อุตสาหกรรมพลาสติกต่างๆ ผู้ค้าปลีกเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการจัดการขยะ แล้วก็สุดท้ายก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสังคม
ค่ะ
ให้คนเนี่ยนะครับมีความรับผิดชอบในการคัดแยกขยะมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ
คือดูจากรถแมพสี่กระบวนการขั้นตอน จนนำไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเราใช้ระวางกรอบระยะเวลาประมาณกี่ปีคะ
นะครับเขียนกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเราคิดว่าเราจะเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
แต่ภาครัฐบอกว่าต้องภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณสุรศักดิ์
ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง เพราะว่าถ้าจะรีบเร่งนะครับผลักนะครับ
ค่ะ
โดยไม่ได้ศึกษาของผลกระทบด้านอื่นด้วยเนี่ยครับ เราก็เป็นห่วง แล้วก็เนี่ยฮะสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับก็คืออย่างแรกคือภาวะโลกร้อนนะครับ
ค่ะ
การใช้ถุงกระดาษหรือการใช้ถุงผ้าเนี่ยนะครับ สร้างภาวะโลกร้อนปล่อย carbon emission เนี่ยมากกว่าถุงพลาสติกเป็นหลายร้อยเท่า
ค่ะ คือหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่า
นะครับ
เอ๊ะ ถุงผ้า
ครับ
หรือว่ากระดาษเนี่ย เป็น เป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อนได้ยังไง
เพราะว่ามันใช้ energy ใช้พลังงาน
ค่ะ
มากกว่านะครับ เดี๋ยวจะมีสไลด์อธิบายให้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันที่สองก็คือที่สำคัญก็คือ roadmap เดิมเนี่ยมันมีกำหนดเวลา ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการพลาสติกทั้งหมดนะครับประมาณ สามพัน กว่าราย แล้วก็ในนี้ผลิตถุงประมาณเกือบพันรายเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสปรับตัว ซึ่งจะได้ผันตัวเองไปทำอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
และส่วนใหญ่ในนั้นเป็น เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ซึ่งมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนธุรกิจไม่ค่อยมากนัก
ค่ะ
การเร่งเร่งให้โรดแมปเข้ามาเร็วขึ้นทำให้ผู้ประกอบการเหล่านี้ปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ
นะครับ
คือเหมือนกับลงทุนไปก่อนหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นการจะมาเลิกกลางคันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นต้นทุนไปอีก
ใช่ ใช่ และเขาก็ต้องปิดตัวนะครับ
ค่ะ
คิดดูว่าจะมี
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ปิดตัวอีกหลายร้อยคนนะครับถัดมาก็คือมีคนไม่ทราบว่าหลายคนบอกอ้าวคุณก็ไปทำพลาสติกย่อยสลายสิ
ค่ะอ่ะ ถัดมานะคะ ค่ะ
คุณไปทำพลาสติกชีวภาพสิ คุณต้องทราบว่าพลาสติกชีวภาพเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนแพงกว่าพลาสติกปัจจุบัน สามถึงห้า เท่าตัว
โอ้
นะครับ ไอ้พวกถุงหูหิ้วต่างๆเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สามถึงห้า เท่าตัว
ค่ะ
ทันทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวัตถุดิบพวกนั้นเนี่ยมีไม่เพียงพอ ทุกวันนี้มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณพลาสติกที่เราใช้อยู่
ค่ะอย่างในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
นะครับ
ถ้าจะต้องนำเข้ามาทดแทนวัตถุดิบที่จะนำมาทดแทนเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ก็คือจะเป็นพวก พี แอล เอ พวกพลาสติกที่ทำจากแป้งจากอ้อยต่างๆซึ่งนำเข้าเกือบทั้งหมด
ค่ะ คือบ้านเราไม่มีเลย
บ้านเรายังไม่ถึงเวลายังมียังไม่มีพูดอย่างนั้นมีน้อยมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อใช้แล้วเราคิดว่าพลาสติกที่ย่อยสลายนะครับ มันจะย่อยสลายตัวมันเอง หรือเมื่อทิ้งไปในทะเลมันจะย่อยสลาย แต่จริงๆเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่า พวกนี้ไม่ทำให้ปัญหาขยะน้อยลง เพราะว่าถ้าจะย่อยสลายต้องย่อยสลายในในสถานที่ที่กำหนดควบคุมได้
ค่ะ
อุณหภูมิควบคุมความชื้นควบคุม
ค่ะ
ทิ้งในทะเลไม่ย่อย ปลากินปลาตาย
โอ้
เต่ากินเต่าก็ตายเหมือนเดิมนะครับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญการรีบเร่งนะครับแบนพลาสติกเนี่ย เรายังไม่ได้ยินการแก้ปัญหาอย่างบูรณาการนะครับ
ค่ะ
งั้นปัญหาขยะก็ยังอยู่ที่เดิมต่อไปนะครับ
ค่ะนี่คือผลกระทบที่เกิดจากการเร่งแบนพลาสติกเกินไปในมุมของฝั่งผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
ส่วนอินโฟกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นจากการลดละเลิกถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้เป็นการศึกษานะครับ อันนี้ผมให้เครดิตนะจาก professor Kim Raggett นะครับ ซึ่งจริงๆมีหลายท่านเลยหลายสถาบันที่ทำกันมา
ค่ะ
ก็คือสมมุติว่าปีนี้นะครับต่อปีเนี่ยเราใช้พลาสติกอยู่ประมาณ สิบแปดจุดสี่ ล้านตันทั่วโลกต่อปี
ค่ะ
ถ้าไม่มีพลาสติกเลย เราไปแทนที่ด้วยขวดแก้วอลูมิเนียมกระดาษผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มวลของมันก็คือน้ำหนักของมันแทนที่จะใช้ สิบแปดจุดสี่ ล้านเราต้องใช้ถึง
ค่ะ
หกสิบหก ล้าน
โอ้ คือกลายเป็นกลับกันไปเลย
ตัน ใช่ครับ เพราะพลาสติกเนี่ยมีชื่อเรื่องของการเป็นเป็น space saving นะครับ มัน
ค่ะ
นิดเดียวแต่แข็งแรงใช้งานได้เยอะแยะนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้า พลังงานนะครับ เราต้องใช้พลังงานมากถึง สองจุดสอง เท่าตัวเพื่อไปผลิต
ค่ะ
จากวัตถุดิบอื่นแทนที่จะเป็นพลาสติก
คือถ้าดูถ้าดูตรงนี้คือผลิตถ้าใช้พลาสติกเหมือนเดิมเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานเยอะเท่ากับการเปลี่ยนเป็นใช้วัตถุดิบทดแทน
ถูกต้อง ถูกต้อง และที่สำคัญ
ค่ะ
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็คือ carbon emission ไอตัวการที่ทำให้โลกร้อนปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะต้องเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
สองจุดเจ็ด เท่าตัวทันที
เพราะว่าใช้พลังงานเพิ่มขึ้น
ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นและพลังงานที่เพิ่มขึ้นนั้นมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในกระบวนการอยู่แล้ว
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าการลดการใช้พลาสติกเนี่ยก็จะมีผลกระทบในแง่ทั้งพลังงานทั้งภาวะโลกร้อนที่จะตามมาด้วยอ่ะเดี๋ยวดูอินโฟกราฟิกถัดไปนะคะ
ครับ ดูต่อไปครับ นะฮะ
นี่นะคะ คือเป็นตัวเลขที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเวลาเราใช้พลาสติกเนี่ยถ้าเกิดต้องทดแทนด้วยถุงผ้า เราต้องทดแทนจำนวนเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่ากัน
ใช่ ก็หมายถึงว่าต่อถุงพลาสติกหนึ่งใบเนี่ยถ้าเราจะใช้ถุงผ้าให้คุ้มค่าเท่ากับถุงพลาสติกหนึ่งใบ
ค่ะ
ต้องใช้ถึงเกือบ สี่ร้อย ครั้ง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ข้อมูลจากทาง Facebook ของเอ่อลุงซาเล้งกับขยะที่หายไปนะครับซึ่งตัวอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างเช่นสแตนเลสก็ต้องใช้ถึงเกือบเกือบหกสิบ ครั้ง
ค่ะ
เพื่อแทนหลอดแค่หนึ่งอัน
อันนี้คือเราแยกเป็นประเภทให้เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับ
ว่าจริงๆแล้วอะไรบ้างที่จะมาทดแทนพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อย่างถุงผ้าที่รณรงค์เนี่ยเป็นไปได้นะคะไหมคะว่าถ้าเกิดเอาเราลดการใช้ถุงพลาสติกต่อหนึ่งคนเนี่ยจะสามารถทำได้จริงเกือบเกือบสี่ร้อยครั้ง
ก็ทำได้จริงๆ ถ้าจะทำก็ทำได้ แต่ก็ต้องกลับไปถามตัวผู้บริโภคว่าทำได้จริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในในแง่มุมหนึ่งเนี่ยคือในฝั่งของผู้ประกอบการนะคะปัจจุบันเนี่ยพลาสติกมันมีเยอะแยะมากมายเลยเอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยพลาสติกมีกี่รูปแบบแล้วมูลค่าที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่บ้างคะ
อืม โอ้จริงๆเนี่ยเป็นหลักแสนล้าน
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งทั้งส่งออกและก็ใช้บริโภคในประเทศนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังไงก็ตามในเมื่อเป็นนโยบายภาครัฐซึ่งซึ่งเราก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าการเร่งรีบนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรทั้งๆที่เรามีโรดแมพอยู่แล้วเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้างในวันนี้เนี่ยรัฐบาลได้ในโรดแมพนี่กำหนดมาแล้วว่ามีพลาสติกอยู่เจ็ดประเภทที่ควรจะห้ามใช้ประเภทแรกก็คือ
ค่ะ
microbead
ค่ะ
microbead คืออะไรก็ไอ้พวกสารสครับขัดผิวต่างๆที่อยู่ในเครื่องสำอาง
อ๋อที่อยู่ในโฟมล้างหน้าอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีประโยชน์แล้วก็มันเล็ดลอดไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้เกิดเป็นพวกนาโนพลาสติกไมโครพลาสติกอยู่แล้วอันนี้ยกเลิกไปแล้วซึ่งผู้ประกอบการปรับตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่ได้กระทบใช่ไหมคะถ้ายกเลิกตัวนี้
นะต่อไป ไม่ได้ดกตัวนี้ไม่ได้กระทบอะไรนะครับต่อไปนะครับ ก็คือ แคปซูลก็คือตัวพลาสติกที่ไปหุ้มฝาขวด
แคปซีล ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็เรียบร้อยแล้วผู้ประกอบการก็รับทราบแล้วก็ปรับตัวกันไปแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่จำเป็นจริงๆนะครับต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้นทุนก็ก็ถือว่าสูงพอสมควรถ้าเกิดจะใช้ต่อไป
ใช่ ครับแต่อันเนี้ยเป็นอันที่มีปัญหา นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราเรียกว่าออกโซพลาสติกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ออกโซพลาสติกไม่ใช่พลาสติกที่ย่อยสลายหรือพลาสติกชีวภาพแต่คือพลาสติกปกติ
ค่ะ
ที่นำมาเติมสารเติมแต่งเพื่อให้มันแตกตัว
ค่ะ
เมื่อถูกแสงแดดก็ตามถูกความร้อนถูกน้ำถูกความชื้นถูกหรือเวลาผ่านไปนานๆก็ตามแต่ไม่ได้ย่อย
คือถ้าเกิดเราอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเห็นพลาสติกกลุ่มนี้อยู่ในอยู่ในประเภทไหนคะที่ใช้งานจริงๆ
ส่วนใหญ่วันนี้ที่เราเห็นกันมากที่สุดก็คือถุงหูหิ้วโดยเฉพาะถุงที่เขียนว่ารักโลกอย่างนั้นรักโลกอย่างนี้
อ๋อแบบแบบนี้เลยหรือเปล่าคะแบบตามภาพเลยอืม
นะครับ แบบนี้แบบนี้เลยซึ่งในนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราไปสังเกตราคาจะไม่ไม่แพง
ค่ะ
นะครับพวกนี้ เป็นออกโซพลาสติกซึ่งอันตรายมากเพราะว่าเนื่องจากการไม่ย่อยสลายมันแตกตัวเฉยๆมันแตกตัวได้เล็กมากจนสามารถไปปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมปนเปื้อนในสัตว์ปนเปื้อนในปลาปนเปื้อนในน้ำกลับมาสู่ร่างกายมนุษย์ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะคือเวลาที่เราถือแล้วเห็นถุงขาด
ซึ่งอันนี้ ใช่ฮะถุงที่มันจะนิ่มๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยนะครับรัฐบาลก็เห็นด้วยที่จะแบน
พลาสติกกระเด็นออกไปอืมค่ะ
เพียงแต่ว่าวันนี้ไม่มีมาตรการที่ชัดเจนทำให้ออกโซพลาสติกยังคงขายกันอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะสัดส่วนการใช้งานในภาคอุตสาหกรรมของพลาสติกประเภทนี้มีสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะ
ต้องบอกว่าในอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ออกโซออกโซไม่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
จะมีอยู่บางท่านที่ยังมีส่งออกจากลูกค้าในบางประเทศที่มีการสั่งใช้งานนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแบนประเภทนี้จริงๆเนี่ยกระทบไหม
ไม่กระทบ
ค่ะ
นะครับเป็นผลดีกับกับทุกคนทุกทุกส่วนมากกว่านะครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ
อ่าถัดมานะคะอันนี้ถุงหูหิ้วเราเห็นกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับอันนี้เนี่ยที่ที่ทาง มาตรการใหม่ที่บอกว่าจะแบนตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหกสามเนี่ยนะครับจริงๆในโรดแมพเขียนไว้แล้วว่า เราเห็นด้วยที่จะแบนพลาสติกที่บางกว่าสามสิบหกไมครอนลงมาเพราะว่าพลาสติกถุงพวกนี้บางมาก
ค่ะ คือหมายถึงว่าประเภทของถุงพลาสติกหูหิ้วก็จะมีมีลักษณะที่แตกต่างกันในแต่ละชนิด
คือจริงๆเนี่ยเป็นชนิดเดียวกัน
รัฐบาลเจาะจงไหมคะว่าเป็นเป็นชนิดไหนความหนาเท่าไหร่
ไม่
ไม่
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยควรจะต้องปรับนะครับว่า
ค่ะ
เราจะไปแบนถุงทุกแบนทุกทุกถุงเนี่ยมันไม่ไม่ถูกต้องนะครับถุงยังมีความจำเป็นอยู่แต่ควรจะใช้มาตรการของการเก็บค่าธรรมเนียมเข้ามาช่วยมากกว่านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะแบนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะถูกต้องเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะครับในขณะที่ถุงที่มันหนามากๆมันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วพอถุงหนามากๆต้นทุนผลิตถุงจะสูงขึ้น แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มไม่อยากแจกฟรีนะครับมันกลไกตลาดจะเข้ามาจัดการตัวมันเองทันที
อืม ค่ะ ส่วนในมุมของประชาชนที่เป็นคนใช้จริงๆเนี่ย บางคนเขาก็ยอมที่จะจ่ายเพื่อความสะดวกเหมือนกันนะคะ
ถูกครับแล้วถ้าพอเขาจ่ายเนี่ยเขาก็จะอยากได้ถุงที่ดีมีคุณภาพดีๆเขามาสามารถ reuse ได้หลายๆครั้ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แต่อย่างอย่างถุงประเภทนี้ถ้าเกิดยกเลิกจริงๆแล้วเนี่ย ในภาคอุตสาหกรรมกระทบมากไหมคะ
อันเนี้ยถึงบอกค่ะถ้ายกเลิกตาม roadmap ไม่น่าจะกระทบมาก
อ๋อ
แต่ถ้ายกเลิกโดยไม่ไม่กำหนดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ยกเลิกแบบที่เรากำลังจะทำเนี่ยกระทบแน่ๆ
ตามรถแมพต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณอีกสองปีข้างหน้าก็คือประมาณปีถ้านับจากปีหกสามนะครับปีหกห้าจะยกเลิก
ค่ะ ค่ะอันนี้น่าน่าจะพอดีกับกับกรอบเวลาที่รัฐวางเอาไว้นะคะ
นะครับซึ่ง รัฐวางไว้ที่หกสามนะครับ
อ๋อ หมายถึงตัวถุงค่ะ
ใช่หมายถึงตัวถุงเนี่ยจะให้จะให้ยกเลิกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องกระเถิบออกไปอีกสองปี
ควรจะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปครับ
กล่องโฟม
นะครับ กล่องโฟม กล่องโฟมอันนี้จะมีนอกจากเรื่องปัญหาขยะก็ยังมีเรื่องของปัญหาสุขภาพที่ถกเถียงกันนะครับซึ่งเราก็เองก็ยังยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเพราะในบางประเทศเช่นญี่ปุ่นก็ยังใช้โฟมใส่อาหารร้อนอยู่
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ได้มีประเด็นเรื่องของสุขภาพแต่อย่างไร
ค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราจะแทนที่ด้วยกระดาษ ให้สังเกตว่ากระดาษนั้นเคลือบพลาสติกหรือไม่ ถ้าเคลือบพลาสติกอยู่มันต่างอะไรกับพลาสติกหรือต่างกับโฟม
คือการที่ใช้ใช้ภาชนะที่เป็นกระดาษที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าตามร้านสะดวกซื้อ
ใช่
อันนั้นคือมีพลาสติกผสมอยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเมื่อเขาต้องไปใส่ของมันของอะไรต่างๆซึ่งกระดาษทั่วๆไปมันรับไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องมีการไปเคลือบพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งพอไปเคลือบแล้วเนี่ยคำถามก็คือแล้วมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ตรงนี้เนี่ยรัฐเขามีข้อเสนออะไรบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม
ยังไม่เห็นนะครับเพราะวันนี้พูดกันถึงเรื่องถุงก่อน
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ขยับไปแก้วพลาสติก
แก้วพลาสติกแบบบางแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับบางเกินไปนะครับมันพอมันปนเปื้อนอาหารเนี่ยมันรีไซเคิลไม่ได้นะครับทีนี้ถ้าเราจะไปโปรโมทกระดาษหรือวัสดุวัสดุย่อยสลายอื่นๆก็ต้องถามว่ากระดาษที่มาใส่น้ำแน่นอนต้องเคลือบพลาสติกแน่ๆ
ค่ะ
นะครับ อันนั้นน่ะมันก็จะไม่ต่างอะไรกับพลาสติก อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าจะแบนอย่างเดียวโดยไม่กำหนด เพราะว่าแก้วมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับมีตั้งแต่บางแก้วเล็กไปจนถึงหนามากๆ
ค่ะ
เราจะแบนอะไรควรจะมีมาตรฐานให้ชัดเจน
ค่ะ ในประเทศไทยการใช้แก้วพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนคะ
ก็ใส่เครื่องดื่มนะครับ ผมคิดว่าคุณสุภาพสตรีน่าจะทราบกันดีนะครับ
เป็นเป็นพลาสติกแบบที่เราเห็นในภาพซะเป็นส่วนใหญ่ไหมคะอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกพลาสติกอะไรอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อก็มีจากหลายแบบนะ มีทั้ง พี อี ที มีทั้ง พีพี
อืม
มีทั้ง พี เอส นะครับ
ค่ะ
มีมีหลายแบบแล้วแต่
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำมาทดแทนได้ควรจะเป็นอะไร
จริงๆผมคิดว่า ไม่ว่าจะใช้กระดาษนะครับ ซึ่งก็ต้องไปเคลือบพลาสติกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการใช้ถ้วยพลาสติก
ค่ะ
นะครับงั้นเนี่ยผมผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้องมี รายละเอียดปลีกย่อยเข้ามานะครับ
ค่ะอ่ะ ผ่านแก้วไปแล้วนะคะ
ครับ นะฮะสุดท้ายก็คือหลอดนะครับ
หลอด
เราต้องบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่อยู่ในเขตร้อน ฝรั่งอาจจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะฝรั่งดื่มเครื่องดื่มร้อนมากกว่าเครื่องดื่มเย็น
อืม ก็จะยก ยกแก้วทานได้เลยไม่ต้องใช้หลอด
ใช่แต่ของเราถ้าเราไม่ใช้หลอดเราจะใช้อะไรนะครับ ชานมไข่มุก
ค่ะ
ไม่มีหลอดทำยังไงนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยเรื่องใหญ่นะครับ เราไปใช้หลอดกระดาษเหรอ ถ้าหลอดกระดาษมันมีประเด็นอื่นไหม เช่น กระดาษที่ได้มาเนี่ยฟอกด้วยอะไร ฟอกด้วยคลอรีนหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งคลอรีนเนี่ยจะมีสารตกค้างที่ก่อมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กาวที่ใช้ food grade หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ อันนี้มีประเด็นตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ่ะ เราได้เห็นภาพรวมของผลิตภัณฑ์ทั้ง เจ็ด ประเภทที่ควรจะถูกแบนแล้ว แล้วก็แนวทางว่าถ้าแบนแล้วเนี่ยควรจะทำยังไงนะคะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดเรามีข้อเสนอแนะไปถึงภาครัฐเนี่ย เราควรที่จะเสนอแนะอะไรบ้าง รัฐบาลควรทำตามยังไงบ้างคะ
จริงๆผมจะให้ดูนะคอนเซปต์ของ Circular Economy ที่ซึ่งประเทศที่เจริญแล้ว แล้วก็ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเขาทำกันนะครับ เดี๋ยวขอสไลด์ต่อไปเลยครับว่าจะยกตัวอย่างให้ดูว่าในประเทศอื่นนะครับ นะเขาทำกันอย่างไรนี่คือเป็นโมเดลแบบเก่า
อันนี้เป็นโมเดลของต่างประเทศค่ะ
ใช่แบบเก่าที่เราใช้กันอยู่คือผู้ผลิตผลิตเสร็จผู้บริโภคบริโภคบริโภคเสร็จก็กลายเป็นขยะ
อืม
โมเดลใหม่ที่กำลังทำกันก็คือเรียกว่า Circular Economy คือพยายามให้ทุกอย่างกลับมาใช้ใหม่ให้ได้นานที่สุด
ค่ะคือยัง
มันก็จะเกิดเป็นขยะน้อยที่สุด
ยังใช้พลาสติกอยู่ได้ แต่ว่าทำยังไงให้ใช้ให้นานและคุ้มค่ากว่าเดิม
ใช้ให้นานที่สุดให้คุ้มค่าที่สุด ให้เป็นขยะได้ช้าที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องลดภาวะโลกร้อนด้วยในครั้งเดียวไม่ใช่
อืม
ไม่ใช้พลาสติกแต่ไปใช้อย่างอื่น ซึ่งไปสร้างภาวะโลกร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ นะฮะซึ่งใน พี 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 เนี่ยได้มีการทำตัวเรียกว่า material flow นะครับก็คือบอกเลยว่าถุงมีกี่ประเภททำจากวัสดุอะไรบ้าง ขวดนะครับหลอดอะไรต่างๆ มีกี่ประเภททำจากวัสดุอะไรบ้าง และปลายทางของมันควรจะไปที่ไหน
ค่ะ
ควรจะไปรีไซเคิลไหม หรือว่าควรจะไป upcycling หรือแม้กระทั่งเอาไปเผาเป็นพลังงานนะครับ เรามีพวกนี้อยู่ใน
ค่ะ
roadmap เรียบร้อยหมดแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ต่อไปครับ
คือด้วยเวลาเรามีจำกัดนะคะ เราอาจจะต้องให้เห็นภาพแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับ อันนี้ให้เห็นว่า ในยุโรปนะครับ ในยุโรปเลยตั้งแต่มาลตากรีซมาจนถึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ สีเขียวคือวิธีการกำจัดขยะแบบรีไซเคิล สีฟ้าคือ
ค่ะ
โรงไฟฟ้านะครับจากพลังงานขยะเอาขยะไปเผา สีแดงคือฝังกลบนะครับบ้านเราใกล้เคียงกรีซกับกับมอลตาก็คือเรารีไซเคิลอยู่ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือฝังกลบหมด
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าฝั่งยุโรปเขาจะเน้นที่การรีไซเคิลเสียมากกว่า
ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มจากโรงไฟฟ้านะครับแต่พอเสร็จแล้วพอเขาเริ่มทำรีไซเคิลได้ประสบความสำเร็จเนี่ยปรากฏว่าเราจะได้ยินข่าวว่า
ค่ะ
เขานำเข้าขยะไป
อ๋อค่ะๆ
เพื่อไปป้อนโรงไฟฟ้า เพราะอะไรเพราะว่าพอรีไซเคิลปุ๊บขยะมันหายไปจากระบบ ก็เลยไม่มีขยะไปป้อนโรงไฟฟ้า แสดงว่าวิธีทำรีไซเคิลมันเป็นวิธีที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาขยะขยะอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับต่อไปครับ
อืม ค่ะ
นะฮะและในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเราบอกว่าไบโอพลาสติกคือคำตอบนะครับชาร์ตอันนี้นะครับ อี พี อาร์ ย่อมาจาก Extended Producer Responsibility Fees ก็คือค่าธรรมเนียมของผู้ผลิตขยะเหล่านั้นที่จะต้องจ่ายสำหรับทุกๆกิโลที่เขาทำ
ค่ะ
packaging ออกมา
ปัจจุบันจ่ายแล้วหรือยังคะ มีมีการเรียกเก็บ
จ่ายอยู่ครับนี่ปีสองพันสิบเก้า
เสียงของ สองพันสิบเก้า
นะนี่เป็น rate ของปีนี้ที่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นพลาสติกที่
ค่ะ
ย่อยสลายไม่ได้เขาเก็บจุดหกสี่ยูโรต่อกิโลกรัมหรือประมาณ ยี่สิบบาท
ค่ะ
แต่ถ้ารีไซเคิลได้ นะครับเก็บเหลือครึ่งเดียว ในขณะที่ถ้าเป็นพลาสติกชีวภาพเขาเก็บเท่ากับพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่า มันแยกไม่ออกระหว่างพลาสติกชีวภาพกับพลาสติกปกติ
อืม
แต่ถ้าปนกันมันรีไซเคิลไม่ได้
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะใช้พวกนี้ไปใช้กระดาษหรือใช้ใบไม้ใช้อะไรไปเลย
ค่ะ
นะครับงั้นเขาไม่ได้ pro ตัวพลาสติกชีวภาพ
ค่ะ
แต่เขา pro เรื่อง พลาสติกที่มาจากแหล่งธรรมชาตินะครับตอบ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลดละเลิกได้ ได้มากเท่าไร อัตราในการจ่ายก็จะค่อย ๆ น้อยลง
ถูก
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะต่อไปครับทีนี้
ค่ะข้อเสนอแนะของภาครัฐ
ครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราเห็นด้วยนะครับอย่างที่เรียนไปว่าแต่ว่า
ค่ะ
ควรจะทำตามโรดแมพที่อุตสาหเขียนกันมาเป็นปีนะครับเพราะโรดแมพเนี่ยดีอยู่แล้วและได้ consider หรือว่าได้พิจารณาทุกทุกมุมอยู่แล้วอันที่สองควรจะให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะนะครับบรรจุในหลักสูตรการศึกษายิ่งดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราคัดแยกขยะขยะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันที
ค่ะ
คนจะไม่ทิ้งแต่คนจะเริ่มมาเก็บขยะขายนะครับ และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราคิดว่าการสนับสนุนพลาสติกชีวภาพก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ควรจะใช้กับขยะอินทรีย์นะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกนิดหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม คือใช้ให้ถูกประเภท
ถูก การใช้พลาสติกชีวภาพมันจะต้องมีโรงปุ๋ยหมักที่เพียงพอ
เรามีไหมคะบ้านเรา
วันนี้ยังไม่มีเรียกว่าไม่มีดีกว่ามีก็เล็กมากนะครับไม่เพียงพอนะรัฐควรจะสร้างโรงปุ๋ยหมักเพื่อจะใช้กับพลาสติกชีวภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือควรจะมีมาตรการป้องกันนะครับเพราะวันนี้เพียงแค่มีกระแสว่าพลาสติกชีวภาพปุ๊บ พลาสติกชีวภาพหรือพวกออกโซต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าไบโอพลาสติกปลอมเนี่ยออกมาเต็มตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้จะทำให้ผู้บริโภคสับสนแล้วก็มันเป็นผลร้ายกับระบบรวมโดยรวมด้วย
ค่ะอาลาจะต้องไปไวนิดหนึ่งนะคะ
นะครับแล้วก็ นะครับการสร้างโรงไฟฟ้าขยะส่งเสริมรีไซเคิลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพราะไม่งั้นการคัดแยกจะไม่มีประโยชน์นะครับรวมไปถึงเราเห็นด้วยกับเรื่องการเก็บค่าธรรมเนียมมากกว่าการเลิกใช้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอแนะของภาครัฐนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าแนวทางในการลดละเลิกพลาสติกเนี่ยคือในมุมของภาครัฐก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะรณรงค์ให้คนหันมาใช้วัตถุดิบต่างๆทดแทนพลาสติกที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าในฝากฝั่งของภาคอุตสาหกรรมเองก็ดีนะคะก็มองว่าปรับตัวได้แต่จะต้องปรับตัวอย่างเหมาะสมค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ต้องสามารถเดินไปได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณสุรศักดิ์นะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามฮาร์ดคอร์ข่าวกันต่อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ